กับติ่มซำของร้านโชคดีแต้เตียมหาดใหญ่ฮะ
ผลงานสามถาดก่อนเดี๋ยวค่อยสั่งเพิ่ม ยังไม่ได้เอาของหวานนะครับ ครับ
ครับสีเหลืองคือเค็มลาวา
อ่านี่เค็มลาวาแน่นอน อุ้ย
สวัสดีครับช่องเดอะแฝดนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันในเมืองหาดใหญ่นะฮะวันนี้ตอนเช้าอ่ะเราตั้งใจจะไปถ่ายร้านโชคดีแต้เตรียมติ่มซำกันครับ
สวัสดีครับช่องเดอะ นะครับ ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้มันยังเช้ามากอยู่นะครับร้านยังไม่เปิดเราก็เลยถือโอกาสเนี้ยมาวิ่งดูบรรยากาศรอบเมืองแล้วเดี๋ยวเราจะวิ่งไปแอบดูหน้าร้านกันก่อนนะว่าตอนเช้าๆอย่างเงี้ยแถวนั้นมันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยจริงๆเราออกมาวิ่งกันสักพักแล้วนะแต่ว่ายังไม่ได้
อืม
record นะครับตอนนี้ก็เนี่ยวิ่งมาเกือบสี่โลแล้วนะครับก็คือไปตลาดกิมยง
กิมหยงเขาเรียกกิมหยง
ว่าตอนเช้ามันยังเป็นแบบของสดอยู่นะยังไม่ได้ซื้อของฝาก
ใช่ยังยังไม่มีของขายต่อไปเดี๋ยวปั้นจำทางได้ปะไปร้านโชคดีติ่มซำ
จำได้ดูแมปสำรวจไว้เรียบร้อยเดี๋ยววิ่งตามผมนะ
ไปลุย
วิ่งมาเรื่อยๆนะครับนี่ โรงเรียนแสงทองนะครับ
ไปต่อ นี่นะฮะที่ปั้นบอกจำทางได้หลงเรียบร้อย
โทษนะครับร้านโชคดีอยู่ตรงไหนนะครับ
เดี๋ยวขายถูกแล้ว
เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงไปนะครับ นี่แถวนี้คือร้านอาหารเยอะมากโป้ง
นี่นะฮะร้านบะหมี่สิริวัฒน์นะฮะร้านนี้คนก็บอกว่าอร่อยขายเป็นบะหมี่อะไรนะฮะ
จะมีไก่หมูแดงลูกชิ้นแล้วก็มีเป็ดตุ๋นเลือดค่ะ
โอ้ยไก่น่ากินมากครับอุ้ยไม่เคยเห็นหม้ออย่างนี้
อ๋อ อุ้ย
นี
หื
่
ม
อืม
น่ากินมาก
นี่เป็ดตุ๋นค่ะ
เดี๋ยวเราเปลี่ยนใจดี <laughs> คือวันนี้เป้าหมายเราคือติ่มซำเล็งไว้แล้วไง <laughs> มากันแค่วันเดียวต้องเลือกหนึ่งร้านครับผมถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมแวะมากินนะครับ
วัน วันเดียวต้องเลือกหนึ่งร้านครับผม
ค่ะ
ครับขอบคุณ
ครับสวัสดี
ขอบคุณค่
ครับ
ครับ
ะ
กินได้หน่อยเอ้ยนี่ไงบ้างนะ
เออเอ้ยเอ้ยใช่ โชคดีเอ้ยปั้นจำทางแม่นนี่ว่ะ
เออบอกแล้ว
ตอนนี้เราก็ถึงกันหน้าร้านแล้วฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปคุยกับร้านก่อนเพื่อขออนุญาตมาถ่ายด้วย
พี่ครับถ้าเกิดสมมติประมาณเจ็ดโมงผมขอเข้ามาแบบถ่ายบรรยากาศในร้านหน่อยได้ไหมครับครับประมาณช่วงเจ็ดโมงอะไรอย่างเงี้ยครับ ได้ครับโอเคครับ
ขอบคุณครับ
นี่นะครับปกติผมก็จะขอแค่ประมาณอย่างเงี้ยนะครับ
เอ้ยเอ้ย ทำไมนี้ก็มี
เออ
โทษนี่ครับโชคดีแต้เตรียม
ครับนี่นะครับตอนที่เข้าไปคุยกับทางร้านผมก็จะขอแค่นี้คือจะไม่ได้ขอแบบเดี๋ยวผมขอมากินฟรีขอสนับสนุนอะไรนะผมจะไม่ค่อยของานส่วนใหญ่ผมจะขอแค่ว่าเดี๋ยวผมขอเข้ามาตั้งกล้องถ่ายได้ไหมได้ปุ๊บแยกย้ายไม่มีการนัดแนะอะไรทั้งสิ้นนะครับเสร็จปุ๊บเขาให้ปุ๊บเราจะมากล้องห้าตัวอะไรก็ผมขออนุญาตแล้วนะ
คือที่จริงขออนุญาตตั้งกล้องอ่ะมันคือต้องขอเป็นมารยาททุกร้านอยู่แล้วไม่งั้นบางทีร้านเขาก็ไม่อยากให้ตั้งกล้องบางทีร้านไม่พร้อมอะไรเงี้ยคือเราขอแค่ว่าเอากล้องมาตั้งโอเครู้เรื่อง
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขอกลับไปอาบน้ำเตรียมกล้องแล้วเดี๋ยวเจอกันหน้าร้านเลยครับ
ไป
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าร้านโชคดีแต้เตรียมแล้วนะครับ
ใช่ครับตอนเช้าๆนี่ก็คือเนี่ยคิวยาวมากฮะตอนเรามาถึงก็ยังไม่ได้คิวนะฮะเขาจดชื่อไว้แล้วเดี๋ยวรอเขาเรียกฮะ
ยืนต่อคิวมาถึงร้านข้างๆเลยนะครับนี่ร้านนี้ แนะนำให้หน่อยชื่อร้านครับนะครับขายโจ๊กขายไข่กระทะขายพวกกาแฟอาหารเช้ามานั่งกินได้นะครับ
ข้างๆร้านโชคดีแต้เตรียมเลยคือ
แต่นี่ผมรอคิวอยู่คือคนแบบ โอ้
อืม
คือนี่ตอนนี้เจ็ดโมงเช้านะคนยังแบบต้องต่อคิวกันอ่ะเราเขามีตั้งสามห้องนะมีฝั่งโน้นอีกอันนึง
แล้วก็มีทาง
อ๋อขอถ่ายรูป ได้
เราก็มีทางนู้นอ๋อ
อ๋อได้ครับ
ก่อนอ้าวทำไมวันอาทิตย์ต้องไปเรียนนะฮะ
อ๋อ คือว่าไปสอบแสงทองครับ แล้วก็ได้เข้าไปสัมภาษณ์
อ๋อไปสอบแสงทองได้สัมภาษณ์เอ้ยดีใจด้วยฮะ
ขอบคุณ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับยินดีด้วยฮะ
ยินดีนะครับ
คือความจริงที่เนี่ยมีร้านน่าถ่ายหลายร้านมากน่ากินน่ะไม่ใช่น่าถ่ายน่ากินแต่ว่าเรามาวันเดียวก็อย่างที่บอกเราก็เรียกได้แค่ไม่กี่ร้านเท่านั้นฮะงั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตรอคิวกันก่อนฮะเดี๋ยวเจอกันในร้าน
ครับผม
สงขลาฝั่งนาที กลิ่นสารพิน ยังตรึงเตือน แสงเดือนเตือนตรึงใจ
ตอนนี้เราก็ได้โตแล้วนะฮะพี่เขาจัดให้อยู่ฝั่งโน้นตอนแรกก็อยู่ตรงนี้นะฮะรับคิว ตรงรถ นี่คือร้านเนี้ยเขามีหลายห้องมากเลยฮะอยู่ละแวกเดียวกันนี่เขาจัดให้เราฝั่งนี้โหอลังมากนี่โต๊ะเราปั้นเซ็ตไฟรอแล้ว
เขินมากเลยเนี่ยตั้งกล้องอยู่ตรงนี้
ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะสั่งอาหารกันฮะเจอกันบนโต๊ะ
นี่จริงๆเรานั่งอยู่ฝั่งโน้นใช่ไหมเขาบอกว่าสามารถสั่งอาหารให้เขายกไปให้ก็ได้แต่ว่าเซตแรกอ่ะเขาบอกอยากเลือกเองก็ได้เราเลยจะมาเลือกเองก่อนนะครับ ไป
คือที่เนี่ยเขาจะแจกเป็นเหมือนกับถาดเหล็กมาให้ฮะแล้วก็หยิบเข่งใส่แล้วเขาก็จะไปนึ่ง
อืม
อ่ะลุย อันนี้ผมเอาได้ไหมถาดนี้
โต๊ะสามโต๊ะสาม
นี่นี่นะครับเอาทานเหล็กมาแล้ว
นี่ไก่ทอด
อันนี้ไม่รู้
พี่โครงหมูมันขนมจีบปลาเปาเอาให้หมด
อันนี้คือ คืออะไรไม่รู้ครับ
เอาพี่โครงหมูน้ำแดงนะ
นี่นี่นี่อุ้ยอุ้ย จีบสีเขียวสีเขียวคือขนมจีบอะไรครับจีบกุ้งเหรอครับ
แล้วสีเหลืองอะฮะ เอาจีบหมูด้วยเลยอะ ผลงานสามถาดก่อนเดี๋ยวค่อยสั่งเพิ่ม ยังไม่ได้เอาของหวานนะ
แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวเรารอดูหน้าตาอาหารกับลองชิมรสชาติที่โต๊ะกันเลยครับไป
เหมือนเราเป็นแบบร้านโชคดีอะมัน <laughs> มัดคอตไป
เออ เออ ไปขอบคุณนะครับขอบคุณครับตั้งใจเรียนนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ตั้งใจเรียนครับ
บ๊ายบาย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อ๋อ อ๋อขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
อ๋อครับขอบคุณมากครับ
เอามา ดูทุกคืนว่าเพอร์ซีซั่น
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ไป
โอเค ไป
นี่เราก็ได้มาแล้วนะฮะกับติ่มซำของร้านโชคดีแต้เตียมหาดใหญ่ฮะ
เรียกว่าน่ากินทุกอย่างเลย
ใช่
นี่โดยเฉพาะนี่บากุเตะเขานะหม้อคือแบบใหญ่มากแล้วดูซี่โครงนะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูซี่โครง
อืม
เขาบอกคนมานี่นี่พลาดไม่ได้เลยนะนี่
อืม
อย่างนี้เลย
เขาบอกว่าบากุเตะที่เนี่ยยังไงก็ไม่เหมือนที่กรุงเทพฮะใครมาต้องลอง
มาคนน้ำซุปก่อนเลย
อืม อืมอร่อยมาก
มาผมเอาซี่โครงก่อนเลยนี่นะ
มา อืม
ละลายในปาก
อืมนุ่มมาก
อืม
อันนี้อะไรเนี่ยน่าเป็นเหมือนขาหมูปะ
ใช่เน่บอกเราเขาบอกจริงๆอ่ะหม้อเก็บความร้อนนานมากเนี่ยจับไปยังร้อนอยู่เลยขอให้ใส่ผักเพิ่มแบบพวกผักกาด นี่เราใส่ผักกาดเพิ่มลงไปเลย
อ่ะ
ผักชีอ่ะใส่ไป คิดว่ากินหมดไหมครับ หมดไหม
ครับ ค่อยๆกิน
ครับผม
ครับ
ครับผม
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับล่อติ่มซำกันเลยเนี่ยอันนี้เป็นขนมจีบอะไรไม่รู้ครับขนมจีบเขามีหลายแบบมาก
ของผมเป็นฮักเก๋ากุ้ง
อืม อืมอันนี้ข้างในเป็นกุ้งฮะแล้วก็ไอ้เหลืองๆนี่อะไรไม่รู้
นี่ครับฮักเก๋ากุ้ง
อืม อืม
น้ำต้มพริกดองนะน้ำจิ้มเขา
มาขนมจีบเขียว
มา นี่นะครับกุ้ยช่าย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ มาล่อเลย อืม
อืม
เดี๋ยวรอด
ก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับ ใต้หน่อไม้ใช่ไหม
หมูสับอืม อืม
อ๋อคือขนมจีบเขามีหลายไซส์ด้วยใช่ปะ
ใช่มีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่
นี่ขนมจีบลูกเล็กนะครับ
คือถ้าลูกใหญ่จะได้สองลูกลูกเล็กได้สี่ลูก
อันนี้เข่งละกี่บาทนะมั้ง
เพิ่งเลยยี่สิบบาทหมดเลยมั้ง
คือตอนหยิบกันไม่ได้ถามราคาเข่งเลยนะครับนี่อันนี้คือสาหร่ายห่อกุ้ง
อันนี้ก็ลำปีไส้กุ้งนะฮะคือ
อันนี้เข่งละกี่บาทนะครับ อ๋อยี่สิบบุกเข่งใช่ไหมครับโอเคครับ
อืม โหอันนี้เฟรนมากกะหล่ำไส้กุ้ง
จริงๆในเมนูของติ่มซำทั้งหมดนะผมจะชอบพวกนี้มากที่สุดพวกผักห่อกุ้งอะไรพวกนี้มันจะเฟรชกว่าขนมจีบ
อืม
กะหล่ำห่อกุ้งนะครับ
มีปูอัดอยู่ข้างใน
อืม
อืมสาหร่ายห่อกุ้งคือที่เนี่ยไม่เหมือนในนี้แน่นอนนะไม่เหมือนกรุงเทพเพราะว่าถ้าอันไหนเป็นพวกกุ้งอะไรพวกนี้คือกลิ่นกุ้งจะชัดและแน่นมาก
นี่เบคอนพันแป้งเป็นเบคอนเนี่ยไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไรนะครับลองกินก่อน
อืม ครับ
อ๋อขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
อ๋อขอบคุณครับดูดูคืนเลย อันนี้เป็นเห็ดเข็มทองหน้ากุ้ง อืม
อ่าบ้องบ้องนี่ไม่ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ นี่กุ้ยช่ายอืม อืม
คือแบบกุ้ยช่ายเขาอะไส้ไม่ได้แน่นขนาดนั้นแต่ว่าน้ำราดอะไรเขาอะอร่อย
อืม แล้วแป้งนุ่มแบบไม่เหนียวเลย
ใช่
อืมหาเก๋ากุ้ง
ผมว่าร้านเนี้ยไม่ได้จุดเด่นอยู่ที่ไส้นะจุดเด่นอยู่ที่แป้งเขา
อืม
เฮ้ยนี่ป้องขนมจีบอีกรูปแบบหนึ่งอันนี้ก็บอกว่าจีบปูเหมือนกันนะตอนสั่ง
อันนี้อันนี้คล้ายๆบาจางนี่เป็นเหมือนข้าวเหนียวลองชิม
บ้าจ่างไหม
มันคือบาจางแต่ว่าซีอิ๊วจะเยอะหน่อย
อืมเนี่ยผมมาลองทำแล้วลูกไปเลยนะ อืมก็บ้าจ่างอ่ะ
ก็บาจางแหละหมูสับหน้ากุ้ง สั่งอาหารเพิ่มได้ไหมฮะ
เอาสาหร่ายห่อกุ้งสิบ
แล้วก็กะหล่ำห่อกุ้งสิบ เอาจีบปูห้าฮะแล้วก็จีบกุ้งอันนี้กุ้งส่งเครื่องห้าฮะแล้วก็เอาพวกซาลาเปาหวานไหม
อ่า
เอาไข่เค็มลาวาสามฮะเผือกสามเอามาอย่างละสี่เลยฮะหมูแดงอีกสามฮะ
อ่า มะระกุ้งห้า
มาลากุ้ง
ครับผม
แล้วก็อาเก๋ากุ้งอีกห้า
เท่านี้ครับ
ครับ ขอบคุณครับมาต่อ
มาบูกันต่อ
นี่ซี่โครงอบซอส
นี่ครับต่อไปลองขาไก่บ้างนะ
ฟูมาก
คือเขาเหมือนเขาไปทอดมาแล้วหน่อยหนึ่งครับมันจะฟูมากดูดิ อืม หนังฟูมาก อย่างดีบ้ง
ต้องลองต้องลอง
แต่แค่อย่างเดียวคือกินค่อนข้างยาก
ขี้เกียจกินใช่ปะ
ขี้เกียจแพ้ใช่
แต่มันฟูมากจริงๆอ่ะดูดิ แบบว่า พองเลยหนังพองมาเลยอ่ะฮะ
มาบูยาวๆ
สั่งเพิ่มอีกเยอะกินถึงตอนนี้นะรู้สึกว่าไม่น่าสั่งเพิ่มเลย
ใช่
เหลือแต่ปลาเปานะฮะยังไม่ได้ลองเลยกินมาตั้งนาน
อันนี้คือไส้หมูสับใช่ไหม
ใช่ให้ดู อ่ะ
อืม คือไส้อ่ะ ไม่ได้เป็นซาเปาไส้ทะลักขนาดนั้นแต่ตัวแป้งเขาอร่อยตัวแป้งไม่ติดเหงือกนะ
อืม แป้งนุ่ม
อืม น่าดู ไม่ติดแผ่นแป้งเลย
เป็นสามสิบเจ็ดบวกกับสี่สิบหก แปดสิบห้าเข่งนะครับตอนนี้อันนี้ของใหม่มาแล้วอันนี้ซาลาเปาไส้หวาน
พวกที่อยู่ตรงหน้าเรานี่คือซาลาเปาลาวาใช่ไหม
ใช่ฮะ
น่ากินมาก
แล้วก็หมูแดง สั่งหมูแดงเพิ่มมาด้วย รอบนี้กี่เข่งไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวค่อยนับทีหลังนั่นว่าไหวกี่เข่งอาจจะไม่หมดนะฮะ
แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีทีม support คือแม่นัทกับแม่แล้วก็ทศอยู่นะครับ
ครับผมอันนี้คือหมดยังฮะน่าจะหมดแล้วนะ
หมดแล้วใช่ไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเฮ้ยปั้นผมว่าหมดแล้วขอบคุณครับ
พระโมงให้มันหายร้อนไปแล้วนะ คืออันนี้เขาเพิ่งนึ่งเสร็จแบบออกมาจากเตาเลยนะครับคือจะร้อนมากมันจะกินเนี่ย
กินนางเขาอะนะเขา
อ่าฮะเก่าไหม
เชื่อผมหางเก่าร้อนน้อยสุดเพราะมันลูกเล็ก จุ่มปิ้ว
อืมอืมอืม
อืมอืม
หาเก่าพอแล้วไม่ร้อนมาก
อืม
ออกกระจายความร้อนเนี่ย
อืม
นั่งกินขนมจีบกับกาแฟแก้วอย่างเงี้ยได้ feel มากเลยนะ
อืมวินเทจหน่อยๆนะย้อนยุค
อืม
นี่ขนมจีบปู
อ๋อขอบคุณครับ
เออเหมือนพวกขนมจีบลูกใหญ่จะหายร้อนไวนะฮะของบ้านหายร้อนยัง
อุ่นๆแต่ไม่ค่อยร้อนแล้ว
อืม
นี่โป้ก็กำลังสลับของกับเรียบเรียงไว้แบ่งไปให้ทศแม่นัทแล้วก็แม่กินนะครับเพราะว่ายังไม่ได้กินกันเหมือนกันนะครับเคลียร์เขาเสร็จก็จะได้ให้แม่นัทและแม่เข้ามากินต่อเลยแล้วเราก็ไปกันเขาจะได้เป็นคนจ่ายตังค์ของทั้งหมดให้เราด้วยนะครับ
ใช่ครับ
<laughs> เฉียบไหม
เจี๊ยบ
เหมือนจะเป็นเด็กดีนะตอนแรก
โอ้เห็นควันก็แสบเหงือกแล้วมัน
ชื่อ อืม อืม
อืมร้อน
อืมกูไม่ได้พูดอะไร
อืม
คือเซตแรกเรามีการเอามาเก็บภาพมาทำอะไรก่อนไง
อืม
กว่าจะเริ่มกินจริงๆมันหายร้อนแล้วนะครับอันนี้นี่แบบไม่ได้เลย
ดูควันดูควัน ตอนนี้เราก็เหลือแต่ซาลาเปานะอันนี้หมูแดง
อืมส่วนใหญ่บางร้านอ่ะหลังๆอ่ะจะเป็นหมูฉีก
อืมอืม
อันนี้คือเป็นหมูไอ้นั่นเลยเป็นหมูหมูสับเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ อืมว่าไปลูกกลมๆนี่มีไข่เค็มลาวากับไส้เผือกสีเหลืองคือเค็มลาวา
อ่านี่เค็มลาวาแน่นอน
อยากรู้ว่าลาวาจริงไหม อืม
อ่าขอลองผมบ้างนะอุ้ย
ของผมบ้างนะ อุ้ย
นี่ไง
ผ่านไหม
เฮ้ย อื้อหือดีมาก
ผมก็
ดี นี่นะ อื้อหือ ขอครึ่งนึง อืม
อืม
โอ้โห เยอะมาเป็นไข่ดาวเลย
นี่
ไปพร้อมมาเลย อืม ต่อไปเป็นไส้เผือกเฮ้ยเผือกก็ลาวาปั้น
อ๋อ อืมตอนแรกคิดว่าเผือกจะเป็นแบบไม่ใช่ลาวาเป็นเผือกปกติใช่ปะ
ใช่
นี่นะเผือกลาวา
อืมสุดสุดทางอุ้ยหยดแล้ว
ผมเพิ่งเคยกินเผือกลาวานะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปเราก็จะนับเข่งนะครับว่าเรากินไปกี่เข่งนะครับของผมง่ายๆเลย
ห้าสิบเอ็ดเข่ง
อืม
บวกกับห้าสิบเจ็ดเข่งเป็นหนึ่งร้อยแปดเข่งนะฮะทั้งหมดแล้วที่เหลือก็เป็นของทีมงานอีกทางนี้
ส่วนเรื่องราคานะครับก็เข่งละยี่สิบบาทแล้วก็บางกุเตไม่รู้กาแฟสองแก้วไม่รู้ก็เดี๋ยวเช็คเงินทีเดียวหลังจากทีมงานกินเสร็จแล้วกันใช่ไหม
แล้วก็หมูเต๋ใช่ โอเคงั้นวันนี้พอแค่นี้ไหมมัน
พอแค่นี้แหละเราต้องกลับกรุงเทพด้วยครับ
โอเคก็อย่าลืมนะฮะร้านโชคดีแต้เตรียมนะฮะเป็นร้านติ่มซำซึ่งเป็นเหมือนกับ signature เหมือนกันนะของที่เนี่ยคือถ้าคนมาเที่ยวหรือคนที่นี่ก็จะมากินกันเป็นมื้อเช้านะคือแบบคนเยอะมากๆตั้งแต่เช้ามืดเลย
ใช่ฮะ เราร้านนี่คือแบบมีสองสามฝั่งแล้วแบบฝั่งนี้ยิ่งฝั่งนี้ด้วยนะยิ่งแบบโหเดินเข้ามาตกใจเลย
ใช่
แล้วก็ราคาก็
ไม่ได้แพง
ไม่ได้แพงนะเข่งละยี่สิบแต่ว่าลูกเขาอะใหญ่
ใช่แล้วที่สำคัญรู้สึกว่าวัตถุดิบดีทุกอย่างงั้นวันนี้ก็พอแค่นี้อย่าลืมกดติดตามช่อง เดอะแฝด
Follow ไอ จี โป้งปั้นเดอะทวิสวัสดีครับ
ขอขอบคุณสายการบินไทยแอร์เอเชียสำหรับการเดินทางสุดสะดวกสบายในครั้งนี้ด้วยครับ